สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับป้าบุษอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าบุษมีเมนูง่ายๆ อร่อย มานำเสนออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้เหลืองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ผัก Bok choy ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเครื่องที่ใช้ราดผัดผักนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำที่เราต้มไว้นะคะ ลงไปค่ะ ใส่หมูที่หมักไว้นะคะ ลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่หมูยอตามลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงเครื่องด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติได้แล้วเราก็ใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันนี้เราจะผสมน้ำเย็นก่อนนะคะ เวลาใส่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปทางเดียวกันค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าแป้งมันสุกหรือยัง แป้งมันจะเป็นสีขาวใสนะคะ รสชาติได้แล้วเราใส่ผักชีลงไปค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ เครื่องที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นไงคะ เมนูวันนี้ง่ายไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าบุษมีเมนูง่ายๆ อร่อยมาฝากค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย